สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 27 เมษายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,661.89 จุด ลดลงไป 7.08 จุด หรือว่าติดลบไป 0.42% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 77,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร และก็กลุ่มพลังงาน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อาหาร อสังหาริมทรัพย์ และก็กลุ่มการเงิน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.15% ปตท.สผ.บวกขึ้นมา 2.42% ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำมันที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของทิปโฮลดิ้ง ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.68% ก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้กว่า 10% year on year ทางด้านของ TQM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง และก็ยอดเบี้ยประกันภัยในปี 65 นี้คาดว่าจะเติบโตได้ตามเป้าที่กว่า 29,000 ล้านบาท ทางด้านของ SKN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.39% CFRESH บวกขึ้นมา 6.95% CM บวกขึ้นมา 12.82% ส่วนหนึ่งได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออกที่มีการขยายตัว รวมทั้งเงินบาทที่มีการอ่อนค่า ทางด้านของจุฑาราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.29% ปัจจัยหนุนส่วนหนึ่งยังคงมาจากเรื่องของแนวโน้มการขนส่งทางเรือที่ยังเติบโตได้ดีต่อเนื่อง ทางด้านของอาซิมาราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.85% ก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้กว่า 10% แล้วก็ backlog ก็สูงกว่า 300 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีการประมูลงานมาใหม่ๆอย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของภาครัฐและก็เอกชน ทางด้านของ PSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.44% ก็ได้ปัจจัยหนุนมาจากค่าระวางเรือที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของซาบีนาราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.35% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็คาดว่าทั้งปี 65 นี้ ทางด้านของกำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องก็ได้แรงหนุนมาจาก ทางด้านของกำลังซื้อที่มีการฟื้นตัว ทางด้านของตงหัว ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.26% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้แรง ปัจจัยหนุนมาจากยอดเก็บหนี้ที่มีการ เพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ ทางด้านของ SCN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.15% ก็ได้ แรงหนุนมาจากการได้ใบอนุญาตปลูกกัญชง นอกจากนี้ก็ยังมีการร่วมมือกับ partner ถือหุ้น 20% แล้วก็คาดว่าจะมีการบันทึกรายได้จากธุรกิจกัญชงในช่วงของไตรมาส 3 ปี 65 นี้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ IVL ราคาหุ้นติดลบไป 3.33% ปัจจัยกดดันมาจากความกังวลในเรื่องของธุรกิจใน EU โดยเฉพาะในโปแลนด์ ก็ได้ปัจจัยลบมาจากทางด้านของรัสเซียที่มีการระงับการส่งก๊าซให้กับโปแลนด์รวมทั้งบัลแกเรียด้วย ทางด้านของศุภาลัย ราคาหุ้นติดลบไป 3.07% ก็วันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ราคาหุ้นละ 75 สตางค์ ทางด้านของ EP ราคาหุ้นติดลบไป 11.11% โดยในวันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ราคาหุ้นละ 25 สตางค์ ส่วนทางด้านของคอตโต้ราคาหุ้นติดลบไป 11.28% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไร หลังจากเมื่อวานนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมาแรงมาก หลังจากที่มีการรายงานงบไตรมาส 1 ปี 65 นั้นโต 13% ก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างดี ทางด้านของ BLA ราคาหุ้นติดลบไป 5.03% ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่เริ่มจะมีการปรับตัวกันลงมา แล้วก็คาดว่างบไตรมาส 1 ปี 65 นี้อาจจะมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยสดใสนัก ทางด้านของโมโน ราคาหุ้นติดลบไป 3.97% ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงมา สาเหตุก็มาจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้โมโนติด cash balance ในระดับที่ 1 ตั้งแต่วันนี้ก็คือ 27 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ